คลิปนี้นะคะจะพาเพื่อนๆนะคะมาแปลงนะคะจาก format number ให้มาเป็น format ของ percentage กันค่ะ โดยนะคะถ้าเรานะคะแค่คลุมเลขที่เราต้องการจะเปลี่ยนเนาะเรามาตรง home tab แล้วมากดตรงเปอร์เซ็นต์ตรงนี้ใช่ไหมคะ percentage ของเรานะคะมันจะผิดไปจากที่ตอนแรกนะคะเราต้องการให้มันเป็น สิบเปอร์เซ็นต์ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เนาะมันก็กลายมาเป็น พันเปอร์เซ็นต์ สองพันเปอร์เซ็นต์ นะคะคือเหมือนคูณร้อยผิดไปใช่ไหมคะก็วิธีที่จะแปลง format เปอร์เซ็นต์ให้ถูกต้องง่ายๆนะคะคือใส่ ให้เราทดนะคะเลขหนึ่งร้อยไว้ก่อนทดไปตรงนี้แล้วทีนี้นะคะเราก็กด copy ไว้เป็น control C นะคะหรือใครจะคลิกขวา copy ก็ได้ค่ะแล้วก็ไปนะคะคลุมตรงโซนที่เราต้องการจะแปลงเป็น percentage เนาะคลุมไปเลยแบบนี้นะคะเราไปหน้า home tab เหมือนเดิมนะคะแล้วลงมาทางซ้ายมือตรงนี้นะคะจะมีคำว่า paste ค่ะคลิกเข้าไปเลยแล้วก็ลงมาตรง paste special นะคะ ทีนี้เราจะมาดูตรง operation ค่ะเราต้องการให้หารร้อยนะคะดังนั้นเราจะไปหาตรงคำว่า divide ค่ะคลิก divide ได้เลยแล้วก็กดโอเคนะคะ นี่มันจะหารร้อยให้เราแล้วนะคะทีนี้ถ้าเรานะคะไปกด percentage ค่ะ มันก็จะถูกต้องแล้วเห็นไหมเอ่ยเป็น สิบเปอร์เซ็นต์ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ถูกต้องนะคะเลขร้อยตรงนี้ไม่ได้มีผลอะไรนะคะถ้าเราลบทิ้งไปนะคะมันก็จะทำไม่ได้ทำให้ค่าเราเพี้ยนไปเลยก็คือถูกต้องเหมือนเดิมค่ะ ก็จบไปแล้วนะคะวิธีที่หนึ่ง ต่อมาได้มาดูวิธีที่สองกันนะคะก็คือให้เรานะคะคลุมตรงส่วนที่เราต้องการจะแปลง format เป็นเปอร์เซ็นต์เนาะทีนี้นะคะคลิกขวาแล้วลงมาตรง format cell นี้นะคะคลิกเข้าไปเลยก็จะขึ้นหน้านี้ขึ้นมานะคะเราก็ไปกดนะคะตรง custom ค่ะคลิกเข้าไปเลย แล้วมาตรงฝั่งนี้นะคะเราจะมาตรงเลขศูนย์กันค่ะทีนี้ตรง type นี้นะคะเราจะแก้ไขนิดนึงค่ะก็คือให้คลิกเข้าไปเลยนะคะแล้วก็ไปคลิกตรงเครื่องหมาย slash ที่กลับด้านนะคะซึ่งอยู่บนเครื่องหมาย enter เนาะคลิกเข้าไปเลยค่ะ แล้วก็กดใส่เครื่องหมาย percentage ได้เลยเป็น format แบบนี้นะคะนี่มันจะมี sample มาให้ดูด้วยว่ามันจะขึ้นมาเป็นแบบไหนนะคะแล้วก็คลิกโอเคได้เลยค่ะเห็นไหมเอ่ยนี่มันจะขึ้นมาเป็น format ของเปอร์เซ็นต์แล้วค่ะ โดยทั้งสองแบบนี้นะคะเราสามารถที่จะเพิ่ม จุดทศนิยมเท่าไหร่ก็ได้นะคะสมมติเราต้องการให้เป็นสองตำแหน่งก็มาเพิ่มจุดตรงนี้ได้เลยเห็นไหมคะอันนี้ก็จะโชว์เป็น สิบห้าจุดห้า แล้วอันนี้ก็เหมือนกันนะคะเพิ่มสองตำแหน่งได้เลย ข้อควรระวังอย่างหนึ่งที่อยากให้เพื่อนๆรู้นะคะก็คือ เอ่อรูปแบบที่หนึ่งอันนี้นะคะจะเป็น format percentage ที่ถ้าเอาไปคูณใน formula จะถูกต้องนะคะแต่ว่ารูปแบบที่สองนี้จะไม่ถูกต้องเดี๋ยวมาโชว์กันนะคะสมมติเราขอใส่เป็นเลขร้อยเหมือนเดิมแล้วกันนะคะ ใส่เป็นเครื่องหมายเท่ากับนะคะถ้า สิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ คูณกับหนึ่งร้อยนะคะ มันควรที่จะได้เป็นสิบถูกต้องนะคะถ้าเราลากสูตรลงมานี่นะคะเห็นไหมเอ่ย ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของหนึ่งร้อยก็คือยี่สิบถูกต้องนะคะ แต่วิธีที่สองนะคะถ้าเราลองเอามาคูณค่ะสมมุติ สิบเปอร์เซ็นต์ คูณกับช่องนี้เหมือนเดิมนะคะเราใส่ เอฟ โฟร์ ไว้หน่อยเพราะเราจะ fix cell เนาะ แล้วก็ลากลงมาเห็นไหมคะ รูปแบบที่สองนี่นะคะมันจะแค่โชว์เป็นรูปแบบของ percentage เท่านั้นแต่ว่าถ้าเมื่อไหร่นะคะที่เราลิงก์มันไปคูณกับ formula นะคะจะได้คำตอบที่ไม่ถูกต้องนะคะดังนั้นก็อยากให้เพื่อนๆระวังนิดนึงค่ะถ้าใครไม่แน่ใจว่าเมื่อไหร่ควรจะใช้ format ไหนก็ จำไว้ว่าวิธีที่หนึ่งนะคะ สามารถแปลงได้ถูกต้องเป็น format percent เนาะแล้วก็สามารถเอามาใช้คูณใน formula ได้ค่ะ หวังว่าจะมีประโยชน์กับเพื่อนๆนะคะ ไปลองทำกันดูได้นะคะ